ประเด็นเรื่องนี้แปลกอยู่เหมือนกัน แจ้งท่านผู้ชมว่าที่ลำปาง พี่ชายพาน้องชายอายุ 17 ไปร้องกับสื่อที่ นั่นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมที่พะเยาเถอะขออภัย เมื่อ 11 มกราคมที่ผ่านมา 4 โมงเย็น เยาวชนอายุ 17 ปีสมมุติชื่อเอ
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แวะเข้าห้องน้ำปั๊มแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครลำปาง ถูกชายคนหนึ่งอายุประมาณ 40 ปี ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นใส่แว่นตา เดินตามเข้าห้องน้ำคำร้องระบุว่าชายคนนี้เข้าห้องน้ำข้างๆผู้เสียหายอายุ 17 ปีขณะทำธุระส่วนตัว ชายคนนี้ ชะโงกตัวข้ามผนังก้นผนังกั้นห้องน้ำด้านบนมาถาม ช่วยอมอวัยวะเพศให้ได้ไหม น้องอายุ 17 ปฏิเสธ
แล้วก็ยังรออยู่ในห้องน้ำคืออยากจะรอให้ผู้ชายคนนั้นออกไปก่อนนะคะรออยู่สักพักจนคิดว่าข้างนอกไม่มีเสียงอะไรแล้วน่าจะออกไปแล้วน้องก็เลยเปิดประตูออกมาปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ดักรออยู่หน้าประตูแล้วดันตัวน้องอายุ 17 กลับเข้าไปในห้องน้ำล็อกประตูห้ามไม่ให้ส่งเสียงร้องแล้วถอดกางเกงน้องกางเกงตัวเองออกกดหัวน้องผู้เสียหายบังคับให้อมอวัยวะเพศจนสำเร็จความใคร่ ขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครมาใช้ห้องน้ำต่อเลยหลังก่อเหตุเสร็จชายคนร้ายยังพยายามบังคับให้ผู้เสียหายดมน้ำอสุจิแต่ผู้เสียหายเขาไม่ยอมผู้ชายคนนั้นก็เลยออกจากห้องน้ำแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
แล้วผู้เสียหายน้อยอายุ 17 ปี พี่ชายระบุว่าออกจากห้องน้ำพยายามมองว่าคนร้ายไปทางไหน เห็นเข้าไปนั่งอยู่รถเก๋งสีขาวแต่กระจกติดฟิล์มสีดำมองไม่เห็นคนในรถ น้อง 17 ปี ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อมองหาแต่ก็ไม่เห็นก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเล่าให้พี่ชายฟัง พี่ชายก็เลยเข้ามาแจ้งความขอดูกล้องจากปั๊มน้ำมัน
ซึ่งปั๊มก็ให้ความร่วมมืออย่างดีในการตรวจสอบวงจรปิดค่ะพบภาพผู้ชายคนร้ายตอนเดินออกจากห้องน้ำและตอนเดินไปยังเก๋งสีขาวตามที่น้องเล่า
ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องลุกลามขึ้นมาเพิ่มเติมอีกเพราะว่าตำรวจระบุว่า ผู้ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยา
ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วด้วยค่ะ
ฟังเสียงพี่ชายก่อน
ผมรับไม่ได้ครับผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยหรืออะไรแล้วแบบผมพอไปสืบทราบมาแล้วว่าเขาเป็นใครเขามีหน้ามีตามีตำแหน่ง
อืม
พอสมควรครับ
อะไรเป็นยังไง
เป็นอาจารย์ไปถึงด็อกเตอร์ระดับมหาลัยเลยครับใช่ครับน้องผมยืนยันว่าตรงครับ
ฮะเป็น
ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจออกหมายเรียกใช่ไหม
ตำรวจออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ขณะที่มีรายงานว่าญาติผู้เสียหายกับทนายความเข้าพบตำรวจ ยืนยันไม่ไกล่เกลี่ย แต่ต่อมา ผู้ก่อเหตุมีรายงานว่าเสนอค่าเยียวยาผ่านตำรวจ
ตำรวจก็เลยไปติดต่อพูดคุยกับคุณย่าของน้องผู้เสียหายอายุ 17 คุณ
ย่าเห็นว่าผู้ก่อเหตุ
มีหน้าที่การงานที่ดีก็เลยไม่อยากเอาเรื่องเลยตกลงจะไกล่เกลี่ย
แต่เมื่อพี่ๆกับญาติคนอื่นทราบ
ไม่ยอมค่ะยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ ว่า ผู้ต้องสงสัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนนี้ระดับผู้บริหารของสถาบันการศึกษาชื่อดังของจังหวัดพะเยา ได้ลาออกจากตำแหน่ง
ตั้งแต่ 16 มกราคมที่ผ่านมาและทางมหาวิทยาลัยตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราตามดูกันต่อท่านผู้ชมโอ้ กลายเป็นเรื่อง น่าตระหนกตกใจ